บิวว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 ิว ปลาอยู่เป็นหัว
น้องๆหนูๆทุกคนวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่จาวากับน้องจาฟานะครับวันนี้พ่อแม่ก็หยุดด้วยนะครับก็ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทำแปรงฟันอะไรเลยนะครับก็เอาของเล่น มีกี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นเอาลงมาเทกรองแล้วก็เล่นด้วยกันไปเลยนะครับ
เดี๋ยวปลาก็ตาย
ก็เล่นไปแล้วก็กินข้าวไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือกินข้าวอยู่นะครับก็
เดี๋ยวอี โบโบ อีโด อีโด
ก็ของเล่นมาเล่นด้วยนะครับก็ทำให้
No.
มีพัฒนาการต่างๆมากขึ้นนะครับแต่
ลองก่อนแล้วกันว่า
ก็เล่นวันนี้เล่นก็สนุกมากเลยนะครับก็เล่นปลานะครับแล้วก็มีของเล่นต่างๆที่แบบ
โอ้ตัวนี้ก็กระดิ่ง
สำหรับเด็กๆนะครับที่ก็คือเหมือนกับพวกผลไม้พวกตัวการ์ตูนที่เป็นตัวการ์ตูนพลาสติกนะครับ
พ่อหนูจับได้ปลาสองตัวเลย เราก็ได้ โอ้
ก็เล่นกันสนุกมากเลยนะครับก็เดี๋ยวก็ดูน้องพี่จาวากับน้องจาฟ้าเล่นไปก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเอาออกมาให้น้องๆหนูๆชมกันต่อไปนะครับติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
นะคะ พ่อหนูถือไม่ได้ อันนี้เส้นหรือกระดูกกระดิกกันแน่เจ้าป่า ดิ้นเยอะ ตีตัวเลย ตีตัว นี่ตัว พ่อ ปลาตัวนี้ชื่อปลาอะไรหนูจะใส่ชื่อให้ ดิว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 เกเดเกเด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  ดิวดิวดิว อ้าว เฮ้ย เจอดีก็ ได้ค่ะเนียวเนียวเนียวเดียวเดียวเดียวก็ได้ เดียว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  เล่นอันไหน โอ้กันเลยกันเลย ยูกิ ดีดี ว้าว ทำยังไง จะพา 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 จะพานี่ ดูให้ดี ดูให้ดี ไม่เอา เฮ้ย นี่วันจันทร์ สีเขียวสวน เนี่ยมันเทียน เดี๋ยวดิว เดี๋ยวดิว อู้ จ้าฟ้า ยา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  เงี้ยว เงี้ยว โดเรเกเรโดเรเก โดเรเก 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 กล่องนี้คือกล่องอะไรนะ ข้าวกล่องนี้คือกล่องอะไร ลองเปิดดูหรือว่าเป็นกล่องสุดท้าย จาพาอย่าเพิ่งดูนะ กล่องอะไรอะไร กล่องของเล่น มัน เฮ้ เล่นกันอยู่เลย ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยว อะ อะไรแบบ และนี่ เด็ก กล่องอะไรอ่ะจะพานี่มันกล่องอะไร มันคือกล่องอะไรอ่ะ เนี่ยกล่องซูไพรส์หรือกล่องอะไรกัน
อันนี้คือกล่องด็อกเตอร์ลูกกล่องหมอ
ไม่ใช่หมายถึงสมมติเป็นกล่องอะไรเขาไม่รู้กันอ่ะ
อ๋อก็คือกล่องของขวัญกล่องสุ่มกล่องสุ่ม
ไม่เพราะมันคือกล่องอะไรอ่ะ
มันคือกล่องสุ่มไหมคะ
มันน่าจะมีของเล่นอยู่ในนี้นะ
ใช่กล่องสุ่มก็คือเป็นกล่องที่เราเซอร์ไพรส์อ่ะไม่รู้อะไรข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ กล่องสุ่ม
น่าจะเป็นกล่องสุ่ม
ใช่ ลองเปิดดูสิคะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
เฮ้เฮ้อย่าเทอย่าเท อู้กล่องสุ่มมีของเล่นฮะจะโคก ถ้วย งำงำ เอาเลยแล้วกัน แค่นี้ เออ เก่งมาก